สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายวางแผงทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาเจอกันกับเส้นทางนักขายและก็ปูมินดานิตยวัฒนะนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ เริ่มกันที่ข่าวกันก่อนเลย อัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ในวงการงานขายบ้านเราเชิญเลยค่ะ
บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำทีมโดยมิสเตอร์ไบรอัน สมิธ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จัดโครงการ อลิอันซ์ อยุธยา Junior Go Kart Advanced Training สองพันสิบห้า เดินหน้าสร้างจิตสำนึก การขับขี่ปลอดภัยในกลุ่มเยาวชน ผ่านกีฬาโกคาร์ท พร้อมด้วยการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ที่ชนะเลิศ สำหรับการแข่งขันคู่พิเศษระหว่างทีม อลิอันซ์ อยุธยา กับทีม True Vision ซึ่งนำทีมโดยนายขจรเจียรวนนท์ โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม อลิอันซ์ อยุธยาออลสตาร์ คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกัน ณ สนามรถคาร์ท อีซี่คาร์ท ดอท เน็ต อาร์ ซี เอ พระรามเก้า
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรามอบให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เราเชื่อค่ะว่าทุกๆ กิจกรรมที่เรามอบให้เป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจทำให้ฝันของเด็กไทยนั้นเป็นจริงนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่อลิอันซ์อยุธยามอบให้ แล้วก็เราตั้งใจที่จะมอบต่อไปในทุกๆ ปีค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมจิตอาสาเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมลงพื้นที่โครงการ เอส โอ เอส คุ้มครองโลก คุ้มครองดิน โดยมีตัวแทนจิตอาสาจากเมืองไทยประกันชีวิต และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบ ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ร่วมกันปักไผ่ชะลอคลื่น เพื่อช่วยกันลดการกัดเซาะ ซึ่งมีผลกระทบต่อชุมชนริมฝั่งมาโดยตลอด ณ พื้นที่ชายฝั่ง ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศ พร้อมทั้งมอบรางวัลงาน e-Claim Award สองพันสิบสี่ นำโดยนายนพดลสันติภากร กรรมการผู้จัดการ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ให้กับโรงพยาบาล มูลนิธิกู้ภัย และบุคลากร ที่ใช้ระบบสินไหมอัตโนมัติดีเด่นจากทั่วประเทศ จำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รางวัล เพื่อเพิ่มมาตรฐานการบริการด้านสินไหมทดแทน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัยจากรถ ในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างสูงสุด ณ โรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์ กรุงเทพ
คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสำเร็จกันค่ะการที่เราจะสำเร็จได้นะคะแน่นอนมันมาจากหลายปัจจัยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยหรือว่ามีความคิดที่ดีที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จนั้นทำไมเราจะไม่เลือกนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดโลกทัศน์มาเปิดมุมมองใหม่ๆดูซิว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จกับคนที่เขาล้มเหลวหรือว่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยความคิดก็ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็เลยมาที่นี่ค่ะด้านหลังนี้นะคะคงจะได้เห็นเลยนะคะว่านี่คือบุคคลที่จะมาช่วยเราให้ประสบความสำเร็จด้วยคุณสามารถเข้าถึงตัวเขาได้ถ้าเกิดว่าฟังการสัมภาษณ์ของเราในวันนี้นะคะตอนนี้ค่ะปูอยู่กับผู้บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของบริษัทแพนโฟจำกัดนะคะคุณรมยกรสุวิสิทธิ์หรือว่าคุณอ้อนั่งอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยเรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอ้อคะเรื่องของความสำเร็จจริงๆแล้วทุกคนก็สามารถทำได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่คุณปูบอกถูกเลยค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นะคะยังเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของดวงชะตา หรือว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
อืม
แต่ว่าถ้าวันนี้ค่ะสิ่งที่อ้อจะมาแบ่งปันนะคะมันจะบอกได้เลยค่ะว่าทำอย่างไรถึงจะสำเร็จประสบความสำเร็จหรือว่ามั่งคั่งร่ำรวย
คือทำได้คือมี step และสามารถไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะคือเอ่อเนื่องจากว่ามันมีคนที่ค้นคิดวิธีนะคะแล้วก็เขาทำออกมาเป็นระบบนะคะ
ค่ะ อ๋อเป็นระบบเลย
โดยที่เขาเรียกง่ายๆค่ะว่าวิธีเลียนแบบความคิดของคนรวย ถ้าเราคิดได้เหมือนเขาถูกไหมคะเราก็ต้องรวยเหมือนเขานั่นแหละค่ะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆค่ะ
น่า ค่ะ ค่ะ นั่นแหละนี่ ค่ะแต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าบริษัทแพนโฟคือบริษัทที่คุณอ้อเนี่ยต่อตั้งก่อตั้งขึ้นมานะคะแล้วเรามีส่วนอะไรกับกับการเอ่อ
ค่ะ
success ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าแนวทางที่เป็นระบบตรงนี้เราทำยังไงกับมันนะคะ
ค่ะ ก็บริษัทแพนโฟนะคะเราก่อตั้งมาแล้วเนี่ยสิบสี่ปีค่ะคุณปูแล้วก็วันนี้ค่ะที่อ้อมมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะก็มาจากว่าเมื่อก่อนที่เราทำธุรกิจมาค่ะเราก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกับธุรกิจอื่นๆสิบสี่ปีนะคะมีอยู่ปีหนึ่งที่เป็นปีที่เราประสบปัญหามากเลยในการทำธุรกิจก็คือปีที่ปิดสนามบินนะคะแต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคนคนทำธุรกิจเนี่ยก็จะประสบปัญหาหลายช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอ๋อ ค่ะ
นะคะณปีนั้นเนี่ยเราตัวอ้อเองเนี่ยก็พบกับความทุกข์ยากหลายอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการหมุนเงินการหารายได้เพิ่มนะคะการลงทุนทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลย
อืม คุณน้องทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านไหนอะคะ
เดิมทีเป็นบริษัททำอีเวนต์
อ๋อทำอีเวนต์ organizer อย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ก็คือจัดงานสัมมนาจัดงานต่างๆทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราตอนนั้นเนี่ยอ้อเกิดปัญหาหลายอย่างในด้านในในวิกฤตตอนนั้นนะคะก็ พยายามหาหนทางแก้ไขนะคะเราก็พยายามทุกๆทางมันไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งมันไม่ได้เกี่ยวกับความขยันนะคะแต่มันแค่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะออกจากปัญหายังไง
ค่ะ อืม
นะคะทีนี้เนี่ยก็มีเพื่อนมาแนะนำว่าเออ
ค่ะ
มีสัมมนาหนึ่งเนี่ยมาอยู่มาเอเชียครั้งแรกเลยในเอเชียนะคะเอ่อชื่อ The Millionaire Mind Intensive
ค่ะ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าถอดรหัสลับเอ่อสมองเงินล้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสัมมนาเนี้ยค่ะเป็นตัวที่พลิกชีวิตเราเลยนะคะก็บินไปเรียนที่สิงคโปร์
อืม
นะคะแล้วก็สัมมนานี้เนี่ยบอกวิธีลอกเลียนแบบความคิดของคนรวยค่ะ
ค่ะ
คุณปูว่าแปลกไหมคะ
เออแล้วลอกเลียนแบบกันได้เลยเหรอคะ
ลอกเลียนแบบได้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่วันนี้ค่ะอยากจะมาแบ่งปันให้ เพื่อนๆที่ทำธุรกิจนะคะที่กำลังตอนนี้อ้อเข้าใจเลยค่ะว่าเศรษฐกิจมันฝืดมากแล้วหลายๆคนเนี่ยก็กำลังประสบปัญหากับเรื่องของรายได้ไม่เข้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าอาจารย์ที่สอนนะคะนะคะเทรนเนอร์ที่สอนในหลักสูตรนี้บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศหรือของโลกแต่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจของเราเองคือตัวเราเองในความคิดของเราเอง
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วบางทีเราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะเราคิดว่าสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันคือปัจจัยที่กำหนดเราโอ้
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ค่ะนั่นคือคนที่ส่วนใหญ่คิดค่ะแต่คนรวยถ้าคุณปูดูคนรวยก็ยังรวยขึ้นทุกๆวันถึงแม้ว่าเศรษฐกิจ
ไม่ใช่เออ ค่ะ ใช่เขามีวิธีของเขาเนาะ
จะไม่ดีใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นแหมเสียดายเวลาน้อยค่ะคุณผู้ชมเพราะจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้นะต้องใช้เวลาในการอยากจะให้ถ่ายทอดกันนะคะเข้าประเด็นเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้น เราจะเลียนแบบเขาได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็ง่ายๆค่ะคุณปูเราต้องรู้ก่อนว่าพิมพ์เขียวทางการเงินของเราเนี่ยมันผิดหรือว่ามันถูกนะคะพิมพ์เขียวเนี่ยถ้าเคยได้ยินเวลาสร้างบ้านสถาปนิกต้องออกแบบพิมพ์เขียวออกมาก่อนถูกไหม่คะแล้วก็จะสร้างกี่หลังจะเหมือนกันทุกหลัง
ค่ะ ใช ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์เขียวทางการเงินของเรานะคะมันผิดพลาดตั้งแต่แรกถูกไหมคะเป็นพิมพ์เขียวที่ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเราเอาไปทำกี่ธุรกิจก็พังทุกธุรกิจนะคะหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จดังที่เราตั้งใจไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณปูคะมันมีข้อหนึ่งค่ะที่อ้อเรียนในสัมมนานี้แล้วอยากจะแบ่งปันค่ะเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ที่เราเรียนจากโรงเรียน
เหรออย่างยังไงคะ
นะคะ แล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าความขยันด้วยนะคะถ้าเราขยันอย่างนี้คนทั่วไปขยันต้องรวยหมดแล้วแต่มันเกี่ยวกับความคิดค่ะ
อืม อืม
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า mindset นะคะคุณปูว่าคนที่รวยกับคนที่จนเขาคิดต่างกันไหม
น่าจะต่างแน่นอนนะ
ค่ะ
เออ
สิ่งที่คนที่คิดแตกต่างกันเนี่ยก็ทำให้เขาสำเร็จแตกต่างกันเอายกตัวอย่างนะคะวิธีคิดของคนที่มีรายได้หลักหมื่น
ค่ะ
กับวิธีคิดของคนที่มีรายได้หลักแสนหรือล้านคุณปูว่าต่างกันไหม
ต่างค่ะ
แน่นอนค่ะแล้วก็คนที่มีความคิดระหว่างคนที่มีรายได้หลักแสนแล้วถ้าเขาอยากจะไปถึงหลักล้านหรือสิบล้านคุณปูว่าเขาก็ต้องคิดต่างกันไหม
ค่ะ อืม ต่างค่ะ
ซึ่งความคิดต่างนำไปสู่เครื่องมือที่แตกต่างค่ะเครื่องมือที่แตกต่างก็คือการทำธุรกิจนะคะธุรกิจที่เขาจับอยู่เนี่ยมันจะไปได้ดีหรือไปไม่ได้ไม่รอดก็เพราะว่าความคิดมาก่อนเขาถึงจะลงมือไปทำอย่างอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหมคะถ้าอยากจะกลับไปแก้ว่าทำยังไงให้รายได้เราทะลุขึ้นไปนะคะเราก็ต้องไปเปลี่ยนวิธีคิด
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนวิธีคิดยังไงให้ได้รายได้ที่เราหวังไว้เราต้องรู้สาเหตุก่อนนะคะสิ่งที่อ้อมอยากแบ่งปันแล้วอ้อชอบมากเลยจากคอร์สนี้ที่ได้แล้วโอ้โหเลยนะคะคุณปู
อืม อืมค่ะ
เขาบอกว่า ระดับความคิดของคนรวยนะคะเขาจะเลือกว่าเขาจะเลือกทั้งสองทางค่ะแต่ว่าคนธรรมดาเนี่ยเลือกทางใดทางหนึ่งฟังแล้วอาจจะงง
สองทางยังไงอะคะ
ยกตัวอย่างค่ะถ้ามีเงินนะคะมีคนเสนอให้คุณปูให้ฟรีๆเลยให้เงินระหว่าง สามแสนบาท
ค่ะ
กับสามล้านบาทคุณปูเลือกเงินก้อนไหนคะ
อืม ให้ฟรีๆเลยเหรอคะอ่ะก็สามล้านสิคะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะแต่ว่าคนทั่วไปจะคิดแบบนั้น
อ่า
แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะขอทั้งสองก้อนค่ะ เพราะไม่ได้มี
สามล้านสามแสน
ใช่เพราะไม่ได้มีข้อแม้ใช่ไหมคะว่าห้ามเลือกทั้งสองอย่าง
อื ม อืม
เขาจะต้องหาวิธีที่จะได้สองอย่างนี้มานะคะแต่คนทั่วไปเนี่ย
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกคิดแค่ว่าเอาก้อนที่เยอะที่สุด
อืม
แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะพยายามหาวิธีคิดที่จะได้ทั้งสองอย่างเนี่ยแหละค่ะหลักความคิดที่เราจะต้องไปรู้ก่อนว่าคนรวยคิดยังไงถ้าเรารู้เทคนิคเคล็ดลับหรือวิธีคิดข้อพวกนี้นะคะ
อืม
ทุกๆข้อคุณปูว่าอย่างน้อยเราจะขยับไปจากเดิมไหม
อ่าแน่นอน
นะนั่นแหละค่ะที่อ้อเองเนี่ยอ้อไปเรียนแล้วอ้อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจมหาศาลนะคะ
ค่ะ
ทำให้ยอดของธุรกิจหรือว่ารายได้เนี่ยโตอย่างเรียกว่าต่อเนื่องเราก็พลิกไปเลยจากปีที่เกิดความปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่มีผล
อืม ค่ะ อืมเหรอคะ
นะคะทำให้ความคิดของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา
อืม นี่คือแค่ตัวอย่างเดียวจากการที่ได้ไปฟังวิทยากรในระดับโลกนะคะ
ตัวอย่างเดียว ใช่ค่ะ
ซึ่งอืม
ซึ่ง
จริงๆแล้วถ้าอยากจะฟังแบบนี้เนี่ยมันมีแบบยิบย่อยอะไรอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะที่เราเก็บเกี่ยวได้นะคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นสัมมนาสามวันค่ะ
อ่า
เป็นสัมมนาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลยเรียนแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เองค่ะคุณปูคุณปูสงสัยไหมคะว่าทำไมสามวันแล้วเปลี่ยนชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะอ๋อตอนอ้อไปเรียนนะคะเรียนแล้วทึ่งมากเลยเขาสามวันนะคะวันแรกเขาจะสอนเรื่องของเอ่อพิมพ์เขียวทางการเงิน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าภาษาไทยที่อ้อเรียกกันบ้านๆเนี่ยเราอ้อเรียกว่าสแกนกรรมทางการเงินค่ะ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะเขาจะมีวิธีคิดใช่ไหมคะที่เมื่อกี้เราบอกกันไปตอนต้นแต่ว่าวิธีคิดของเขาเขาไม่รู้ว่าตรงไหนที่เขาติด
อืม
ดังนั้นเนี่ยวันแรกเนี่ยเราจะมีการทำเอ่อเขาเรียกกิจกรรมแบบฝึกหัดนะคะโดยเทรนเนอร์เนี่ยจะต้องสอนเราบอกวิธีการเราว่าทำยังไงให้เรารู้เนี่ยในแต่ละข้อข้อข้อเนี่ยเขาจะฉายให้เราเห็นเลยค่ะแล้วแต่ละคนได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันด้วยอันนี้คือที่น่าอัศจรรย์นะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าแต่ละข้อเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราเป็นคนคิดแล้วไม่รวย
อืม
คิดความคิดของเรามันบล็อกความรวยของเรา
ค่ะ
นะคะตอนที่อ้อไปนั่งเรียนสมัยก่อนนะคะประมาณสักห้าปีที่แล้วอะทำแบบฝึกหัดไปน้ำตาไหลเลยคุณปู
ทำไมอะคะ
เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำตอบอะ
ทำให้ไม่รวยเท่านั้นเลยเหรอคะ
ไม่รวยถึงแม้เราจะขยันเพราะเราเนี่ยเป็นคนทำงานตลอดเวลาเราเป็นคนชอบทำงานแต่ว่ามันขยันแล้วมันไม่รวยมันแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะคะพอพอมาเจอสแกนกรรมทางการเงินเท่านั้นแหละค่ะคุณปูในวันแรกเนี่ยรู้เลยว่าต่อให้ทำอีกกี่ธุรกิจก็ไม่รวย
<laughs> ค่ะ อืม ก็ไม่รวย นี่แค่วันแรกเองรู้สึกได้ขนาดนี้แล้วโอ้ค่ะ
วันแรก ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยชอบไปดูหมอนะคะแต่หมอดูก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นแต่ก็แก้ไม่ได้แต่อันนี้คุณเห็นด้วยตัวเองคุณรู้ด้วยตัวเองคุณก็จะแก้ได้เองนะคะวันที่สองค่ะคุณปูพอเรารู้ความคิดเราละรู้พิมพ์เขียวเราแล้วว่ามันผิดตรงไหน
ค่ะ อืม
วันที่สองเขาจะให้เราเนี่ยสร้างพิมพ์เขียวใหม่ของเราเอง
ค่ะ
นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามนะคะไปสู่ความร่ำรวยหรือว่าความประสบความสำเร็จได้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราหวังอยากจะไปได้
อืมค่ะ
นะคะโดยในวันที่สองเนี่ยค่ะเขาจะทำให้เราเห็นค่ะว่าเราเป็นคนประเภทไหนในการใช้เงินนะคะแล้วทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินได้หรือออกจากหนี้สินได้เพราะว่าหลายๆคนที่ไปเข้ารวมถึงอ้อตอนนั้นด้วยนะคะก็มีหนี้สินค่ะ
ค่ะ
ที่เราทำธุรกิจนะคะพยายามให้ธุรกิจอยู่รอดเราก็มองว่าเอ๊ะ ทำไมเราทำอย่างนี้มันจะมันจะออกจากหนี้สินมันจะมีเงินเก็บได้จริงเหรอจากคนที่ไม่มีเงินเก็บนะคะคุณปูก็มีมีเงินเก็บเป็นหลักแสนหลักล้าน
อืม
คนมีหนี้ก็ล้างหนี้ได้แล้วแถมทำรายได้เพิ่มเพราะว่าเรารู้แล้วว่าพิมพ์เขียวที่ถูกต้องเราอะทำยังไงอยู่ตรงไหนวิทยากรเนี่ยเขาจะสอนเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดเลยนะคะแล้วในวันที่สามค่ะซึ่งสุดยอดมากๆพอเรารู้แล้วว่าเราสแกนกรรมทางการเงินนะคะของเราเนี่ยว่าเราผิดพลาดที่ตรงไหนวันที่สองเรารู้แล้วในการสร้างวิธีคิดหรือพิมพ์เขียวใหม่ของธุรกิจของงานของเงินของความสัมพันธ์อะไรต่างๆในชีวิตเราที่เราอยากจะไปถึงนะคะในวันที่สามค่ะเขาจะให้เราเนี่ยทำแบบฝึกหัดเพื่อก้าวข้าม
ค่ะ
เพราะว่าการที่คนเราจะออกจาก เขาเรียกว่าทางเดิมๆของตัวเองแทร็กเดิมๆของตัวเองมันต้องใช้แรงถูกไหมคะ
อืม
มันถึงที่จะเปลี่ยนออกมาในทางที่ดีกว่าได้
ค่ะ อืม
เขาก็จะมีกิจกรรมค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวออกจากแทร็กเดิมๆหรือว่าเส้นทางเดิมๆที่เราใช้ชีวิตอยู่ได้เลย
โอ้โห
นะคะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
ค่ะ อันนี้ยากสุดเลยจนสุดท้ายว่าคือเราเข้าใจทุกอย่างวันที่หนึ่งวันที่สองเข้าใจแล้ว
ยากสุด
แต่ตัวเองยังเปลี่ยนไม่ได้ ก็ต้องผ่านวันที่สามด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าหลายๆคนที่เคยเข้าสัมมนาในประเทศหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยอ้อกล้าบอกเลยค่ะไม่เหมือนสัมมนานี้นะคะเพราะว่าทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็ไม่ใช่อ้อคนเดียวค่ะคือมีอีกหลายคนที่เราแบ่งปันสมัยก่อนต้องบินไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะไปที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์หมายถึงในเอเชียนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็หลายๆคนที่ไปไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็กลับมาหลายๆคนในที่นี้ขอย้ำนิดนึงนะคะเป็นพันคนนะคะคนไทยที่บินไปเรียนแล้วก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย
ค่ะ
นะคะเป็นดาราก็มี
ค่ะ
นะคะออก้าบอกได้เลยว่ามีหลายคนมากที่เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรทั้งมหาชนทั้งธนาคารไปเรียนค่ะแต่ว่าคนในเมืองไทยเราเนี่ยไม่มีใครรู้
ค่ะ ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นโอกาสดีแล้ว
นะคะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาคุยกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าการสัมมนาที่คุณอ้อพูดถึงมันจัดในเมืองไทยล่ะ โอกาสทองขนาดนี้เนี่ยคุณสนใจไหม และถ้าสนใจต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาคุยกันต่อเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค้างเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดว่างานใหญ่ๆแบบนี้มาหาคุณมาจ่อคุณอยู่ในเมืองไทยแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะคะ โอ้โห นี่คือโอกาสที่ดีมากเลยนะ ซึ่งคุณอ้อกำลังจะบอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆด้วย ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราพาคนไปเรียนต่างประเทศหรือคนที่ไปค่ะเขาเสียค่าใช้จ่ายเยอะเขาก็เลยมีความคิดที่ว่าเอ๊ะถ้าเราพาเทรนเนอร์เข้ามาคนเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วทำให้คนไทยได้เข้าถึงเยอะๆได้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วยคนได้เยอะมากกว่า
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นงานจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงอะคะ
เอ่อจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมเดือนหน้าที่จะถึงนะคะค่ะที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะหอกรุงเทพ
ค่ะ อ๋อสามวันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันค่ะ
ค่ะคนที่จะมาใครเอ่ย
คนที่เหมาะสมจะมามากๆเลยนะคะก็คือว่าเจ้าของธุรกิจค่ะนะคะคนที่เกี่ยวกับงานขาย
ค่ะ อืม
นะคะที่ทำเกี่ยวกับงานขายทั้งขายตรงทั้งขาย หารายได้นะคะแล้วก็ คนที่เป็นคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ
จริงๆแล้วใครก็ได้ที่อยากสำเร็จมาได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ววิทยากรล่ะคะที่จะมาให้ความรู้กับเรา
วิทยากรนะคะจะเป็นเทรนเนอร์มือหนึ่งของ T. Harv Eker นะคะ
คือท่านนี้
ไม่ใช่ท่านนี้ค่ะท่านนี้เดี๋ยวนี้ท่าน
อ้าว
retire แล้วค่ะคุณปูท่านไม่ได้สอนท่านมีเทรนเนอร์มือหนึ่งมาสอนนะคะซึ่งเราเนี่ยจัดรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หกของเมืองไทยคนประสบความสำเร็จมากมายไปแล้วค่ะนะคะแล้วก็รุ่นนี้ค่ะเราจะมีวันที่
อ้าวเหรอนึกว่าท่านนี้มาอ๋อ อ๋อ อื ม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะก็ใครได้เรียนก่อนก็นำไปใช้ได้ก่อน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็การบรรยายนะคะเป็นภาษาอังกฤษแต่ไม่ต้องกังวลนะคะ
จะเข้าใจไหมถ้างั้น
คนที่อยากจะฟังภาษาไทยนะคะก็อย่าให้ภาษาเป็นอุปสรรคนะคะแต่เราเข้าใจค่ะเราก็เลยทำการบรรยายแปลภาษาไทยนะคะเป็นบริการเสริมพิเศษสำหรับคนที่ต้องการใช้หูฟังภาษาไทย
ค่ะ อ๋อมีหูฟังใส่แล้วก็คือพูดแบบสดๆกันไปตามนั้นเลย
ค่ะ ใช่แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่ใช้เพิ่มเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อค่ะมีหัวข้อตัวอย่างไหมคะว่าเขาจะสอนอะไรบ้างนะคะ
ก็อย่างที่เล่าไปอะค่ะว่าหัวข้อก็คือเขาจะสอนวิธีคิดนะคะอย่างแรกเลยคือสแกนเราก่อนนะคะแต่ละคนจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีคิดเครื่องมือต่างๆแล้วการก้าวข้ามออกมาจากชีวิตเดิมไปสู่ชีวิตใหม่ทำได้อย่างไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นหลักสูตรเดียวกับที่ในต่างประเทศเลยเขาสอนกันอย่างไรก็ยกมาเลยตรงนี้
ใช่ค่ะหลักสูตรนี้นะคะทำมาแล้วทั่วโลกนะคะประมาณยี่สิบห้าประเทศกับอีกประมาณห้าสิบเมืองค่ะตอนนี้คนเข้าเรียนเป็นล้านแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นล้านแล้วจากเทรนเนอร์คนที่จะมาเนี่ยเหรอคะขอขอชื่อหน่อยได้ไหมคะเทรนเนอร์คนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เอ่อชื่อ Max Atrium ค่ะ
Max Atrium ซึ่งโอ้โหจะสร้างพิมพ์เขียวไว้กับเรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในสัมมนาสามวันนี้นะคะเราเองเนี่ยมีความตั้งใจค่ะที่อยากจะให้คนไทยเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลหรือว่าความรู้เหล่านี้เยอะๆนะคะอ้อก็เลยวันนี้ค่ะอยากจะที่จะให้โอกาสพิเศษกับทางท่านผู้ชมรายการ
ค่ะ
นะคะก็ขออนุญาตบอกเล่าเผื่อคนที่สนใจนะคะจะได้ไม่พลาดในโอกาสนี้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สำหรับสัมมนานี้นะคะเราจะมีกันสามวันแล้วก็เรียนรู้ทั้งสามวันเต็มค่ะถึงสี่ทุ่มนะคะคุณปูเก้าโมงเช้าถึงสี่
ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงเก้าโมงเช้าเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าทุก step หรือทุกขั้นตอนเนี่ยมีนัยยะ เขาวางแผนไว้หมดแล้วว่าจะให้เราเนี่ยออกจากชีวิตเดิมๆของเราได้อย่างไร
ค่ะ
นะคะแล้วสัมมนาเนี่ยค่ะปกติเนี่ยถ้าบินไปเรียนต่างประเทศค่ะคุณปูไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาท
ค่ะ
ทั้งค่ากินค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินนะคะแต่วันนี้ค่ะอย่างที่ว่าบอกความตั้งใจของทางแพนโฟเองเนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วโดยเฉพาะเศรษฐกิจนะตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคุยนะคะแล้วก็ทำราคาเนี่ยให้พิเศษสุดๆเลยนะคะก็สามารถร่วมสัมมนานี้ค่ะใน บัตรนะคะพรีเมียมนะคะในราคาพิเศษมาก
ค่ะ
ค่ะราคาบัตรสัมมนานะคะปกติอยู่ที่ สี่หมื่น บาทค่ะ
ถ้าซื้อปกติหมายถึงว่าคนทั่วไปอย่างคนไทยจะไปดูก็
ค่ะ
สี่หมื่น บาท ราคาปกติแต่ถ้าเป็นแฟนรายการของเราพิเศษ
ใช่ ใช่ ค่ะพิเศษค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่บัตรราคาพิเศษนะคะวันนี้นะคะโบนัสมีโบนัสให้เพิ่มด้วยค่ะแต่ถ้าลูกค้าทั่วไปที่มาซื้อกับแพนโฟจะไม่ได้นะคะได้เฉพาะวันนี้ที่คนที่ผู้ชมที่ชมรายการเท่านั้นโบนัสนะคะก็จะมี
ค่ะ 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 อืม
course material ชุดนี้
ค่ะ
นะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะก็คือเอ่อเป็นชุด
ค่ะ
ซี ดีนะคะสิบสิบแผ่นนะคะเป็นกล่องนี้เลยเพื่อให้เรียนเสร็จแล้วไปไปเรียนต่อที่บ้านได้อีกนะคะแต่ว่าไม่รวมหนังสือนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งโบนัสเนี้ยค่ะยังรวมถึง workbook นะคะที่จะเป็นที่เอาบอกค่ะว่ามีสแกนกรรมอยู่ในนี้เป็นแบบฝึกหัดต่างๆ
อ๋อเป็นแบบฝึกหัดในนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเฉพาะเซตนี้นะคะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห ค่ะ
แล้วไม่มีขายที่ไหนด้วยนะคะคุณปูมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นแล้วรวมถึงสัมมนานะคะอีกสามสัมมนาที่เราจะแถมให้ฟรีนะคะเป็นโบนัสสำหรับการลงทุนและสร้างรายได้ก็คือ
ค่ะ
Internet Make Money นะคะสองชั่วโมงครึ่งจาก อีวันเชียเซียน Internet Marketing นะคะมูลค่าเก้าร้อยบาทเอ่อ Property สัมมนาที่สองนะคะ Property Make Money นะคะสองชั่วโมงครึ่งมูลค่าเก้าร้อยบาทนะคะแล้วก็สัมมนาที่สามค่ะโอกาสการลงทุน Gold และ Silver สองชั่วโมงครึ่งมูลค่าเก้าร้อยบาทจากโจนาธานเควกผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนอันดับหนึ่งในเอเชียแล้วสุดท้ายค่ะ อีบุ๊ก นะคะ
ค่ะ
เป็น อีบุ๊ก เส้นทางสู่ความสำเร็จมูลค่าห้าร้อยบาททั้งหมดทั้งมวลที่เมื่อกี้บอกนะคะคือมูลค่าทั้งหมด หกหมื่นแปดพันสองร้อย บาท
เฉพาะแฟนๆของรายการเส้นทางนักขายเท่านั้นโทรมาวันนี้คือหมายความว่าวันที่เราออกอากาศณวันนี้เท่านั้นเนี่ยเหรอคะโอ้โห
เท่านั้นค่ะเท่านั้น ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ราคานะคะเมื่อกี้ทั้งหมดทั้งมวลฟังแล้วนะคะคือ
ค่ะ
หกหมื่นแปดพันสองร้อย บาทเนี่ย
ค่ะ
จ่ายเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาท
หืม
ค่ะ
แปดพันเก้าร้อย ได้ทั้งบัตรที่เข้าสัมมนาด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย
บัตรสัมมนา ซี ดี Set Workbook แล้วก็อีกแถมอีกสามสัมมนานะคะซึ่งสามสัมมนานี้เนี่ยบรรยายเป็นภาษาอังกฤษสองสัมมนานะคะแต่ว่าท่านสามารถโอนสิทธิ์ให้คนอื่นได้ถ้าท่านไม่ไปไปหรือว่าฟังภาษาไทยในนั้นไม่ได้เพราะว่าสามสัมมนาย่อยจะไม่ได้มีแปลภาษาไทย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
จริงๆแอบหุ้นกันก็ได้นะคะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดว่าไปไม่ได้ ตรงนี้คือ โอ้โห เรียกได้ว่าใจดีขนาดนี้แล้วก็โอกาสนี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราจัดแล้วใหญ่ขนาดนี้เนี่ยในเมืองไทย
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีโบนัสเยอะขนาดนี้ให้กับผู้ชมรายการนะคะ
นะคะอืม ค่ะ ค่ะเน้นย้ำนะคะ แปดพัน เท่าไหร่นะคะ
แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยได้มูลค่าทั้งหมดไปเนี่ยนะคะ ถึง หกหมื่นแปดพันสองร้อย บาท อันนี้คือโอกาสทอง ใครสนใจยังไงโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ตอนนี้มีเบอร์โทรศัพท์ยังไงขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า หก หก หนึ่ง แต่ว่ายังไงเดี๋ยวหน้าจอเนี่ยเราจะขึ้นให้หลายๆเบอร์กันละกันนะคะ แล้วก็จริงๆต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรามีอีเมลหรือว่าทางเว็บไซต์ที่สามารถติดต่อได้ไหมคะ
มี ใช่ค่ะมีเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แพนโฟร์ พี เอ เอ็น P H O นะคะ
ค่ะ
.com ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะใจดีค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้หนังสือค่ะ
มีอีกเหรอคะ
เส้นทางสู่ความสำเร็จแก่ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ณตอนนี้นะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาทให้ฟรีเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะ เขียนโดย T. Harv Eker เป็นภาษาไทยนะคะ ทุกๆท่านที่ฟังรายการเลย
ค่ะ
ขอให้ท่านแค่แอดไลน์นะคะ
ค่ะ
panpho dot com นะคะ
ค่ะ
p a n p h o dot com ซึ่งท่านแอดไลน์เนี่ยกรุณาใส่ชื่อนะคะเบอร์โทรแล้วก็อีเมล
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอีบุ๊กเราต้องส่งอีเมลให้ท่านทุกๆคนที่ฟังรายการ
ค่ะ
นะคะ
มีเวลาจำกัดไหมคะภายในวันนี้นี่คือกี่โมงอะคะ
ขอให้ส่งนะคะภายในถึงวันจันทร์ได้ค่ะ
ถึงวันจันทร์แต่ว่าซื้อบัตร ถ้าซื้อบัตรนี่ได้ภายในกี่โมง
ซื้อบัตรถ้าซื้อบัตรเนี่ยภายในวันจันทร์ค่ะ
ภายในวันจันทร์ก็ได้อ่านะคะ
วันจันทร์นะคะวันจันทร์เท่านั้นนะคะ เพราะเราจะได้ให้สิทธิ์นี้ค่ะแก่ผู้ฟังรายการ
โอเค
เพราะเนื่องจากว่าที่นั่งเนี่ยในอีกสามสัมมนามีจำกัดค่ะคุณครู
โอ้ถามนิดนึงรับประมาณกี่คนนะคะสัมมนานี้
ในสัมมนานี้ค่ะรับก็ทั้งหมดที่เราเข้าเนี่ยค่ะแต่ละชั้นที่นั่งเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าชั้นที่นั่งที่ให้เข้าแล้วแถมอันนี้ค่ะมีจำกัดมากรวมถึง course material ตัวนี้ก็มีจำกัด
โอเค เพราะฉะนั้นก็รีบหน่อยกันละกันนะคะ ยังไงใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมีทั้งเว็บไซต์นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอมี Facebook ด้วยใช้ชื่อเดียวกันแพนโฟนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณอ้อมมากๆสำหรับการแชร์ข้อมูลดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ